ไป
สวัสดีพี่น้องอีกคลิปครับพี่น้องบรรยากาศภายในวัดครับมื้อนี้ครับ
ขอให้ เดินทางก็ขอให้มีโชคมีลาภ
ตอนนี้บรรยากาศภายในวัดพี่น้อง
สุขภาพดีตลอดกาลนานเทินสาธ
มือโฮมมือโฮมพี่น้องครับ
ุ
ก็เริ่มสีคึกคักครับบรรยากาศเริ่มสีคึกคักแล้ว
ก็ เรามีรถบริการเป็นรถตู้เขียนว่า
พ่อค้าแม่ขายตลอดจน
รถรับส่ง
อันนี้ครับ
บ้านงาน
ผู้มาโฮมบุญโฮมทานครับพี่น้อง
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่นำรถมาจอดเพราะว่าที่หน้าบ้านงานนั้น
ผู้มาโฮมบุญโฮมทานก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง
เป็นสถานที่แคบคับแคบมากเดี๋ยวรถติด
เห็นข่าวว่ามีโรงทานทาง ว่าแม่นโรงทานเป็นโรงครัวครับพี่น้องทาง
เพราะฉะนั้น ท่านส่ง ญาติโยมที่มาด้วยกันแล้วลงจากรถเรียบร้อยท่านก็เอารถมาจอดที่บริเวณหน้าวัดของเราหรือจะเอาเข้ามาจอดในวัดก็ได้
สิย่างไปเบิ่งเพิ่นว่ามีก๋วยเตี๋ยวมีหยังหลายอย่างว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิแนะนำทีมงานให้ ตอนนี้อยู่
เสร็จแล้ว ท่านก็นั่งรถตู้กลับไปบ้านงานไปชื่นชมกีฬาไปชื่นชม
มอง สถานที่
น้องอุ๋งอิงไปหาแม่หน่อยไปหาพ่อเอกไปหาข้าวทานที่บ้านงาน
นี่ครับมอง ตักไข่ปลาการกุศลพี่น้องกำลังคึกคักครับพี่น้อง
เสร็จแล้วพอท่านอยากกลับมาที่นี่ก็
กำลังคึกคักกำลังคึกคัก
ประสานกลับมาที่วัด ก็จะให้
โดยพ่ออาชิตะครับ
รถออกไปรับรถจะวิ่งวนเป็นวันเวก็คือทางเข้าเข้ามาจากบ้านแม่หน่อย
มาซอยบุญซอยท่านพี่น้อง
บ้านน้องอุ๋งอิงผ่านมาที่วัดเวลาออกอย่าสวนออกไป
สวัสดี สวัสดีคุณพ่อ
ให้สวนออกไปทางบ้านจาน มีลูกศรบอกทางอยู่เป็นทางวันเว
โอ้ ม่วนครับวันนี้
เพื่อลดปัญหารถติดแล้วก็เรามีอพปร
เอาเอาทำบุญทำบุญ พระเอกกรกฎ
อยู่สามนาย อยู่ตรงต้น
นี่ยัง
จามจุรีเอ้ารางวัลใหญ่ออกอีกแล้วละมั้ง
ยังออก นั่นยังออกเลย
หรือเปล่า
โอ้ยยังออกอย่างนั้นเขาตื่นหมด
เฮอะไรกัน
กำลังม่วนครับ
ตู้เย็นออกแล้วเหรอ ไปดูที่ตู้เย็นออกแล้วไงถึงได้เฮดังขนาดนี้
ใช่ไหมคะ
ตู้เย็นหรือเปล่า
รางวัลใหญ่อะไรคะ
ซุ้มไก่
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
อย่าเฮดังตกใจหมดใจหาย
สร้างสีสันเฉยๆค่ะ
โอ้โห
รางวัลใหญ่อย่าว่าโอ่งแดงเด้อ
นึกว่ารางวัลใหญ่ออกซะแล้ว
เรียกเรียกร้องความสนใจค่ะ
จ้าจ้าเจริญพรโอ้แจ้งให้ทราบอย่างนี้
รางวัลใหญ่อย่าว่าโอ่งแดงนะครับว่าเอาเด้อ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ก็ดีมากๆ
สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาจอดรถแล้วนะครับ ถ้าท่านไม่จกไข่ปลาคนละห้าร้อยไม่มีรถกลับนะครับ
อ๋อเพราะยาง
ขอบคุณครับ
เจริญพรท่านพ่อคุณพ่ออาชิตะมาเองคุณพ่อรถมาแล้วเรียบร้อยนะครับแจ้งให้กับญาติโยมเรารับทราบได้เลยอาตมาอยู่บนศาลานะพ่อ
สีหัว ยางสีหัวดิ
มามามาครับพ่อ
รถตู้
กำลังออกพี่น้องครับ
พ่อแม่แม่ทุกคนนะครับ
กำลังวุ่นวายครับ
ตอนนี้รางวัลใหญ่เราออกแล้วนะครับ ผมรถนะฮะ รถออกแล้วครับรถดีนะครับ ผมรถดีสามซองเลยนะครับ
โอ้ยรถดีพอนะ
โอ้โมทนาเลยสาธุเลยโอ้โชคดีได้รถดีไปหนึ่งคัน
มาครับพ่อพ่อแม่แม่ครับผม
สรุปแล้ว
มี
อันนี้ครับวิธีตักครับ
รางวัลใหญ่รถดีนะคะ
รถดีโอ้ได้รถดีโอ้
ค่ะรถดีค่ะ
กำลังมวนกำลังมวนไปน้อง
อนุโมทนาเด้อได้รถดีไปปรุงอาหารแซ่บนัวเด้อ
ครับไข่ละยี่สิบครับพี่น้องไข่ละเศร้าครับ ของรางวัลหลายหลายพี่น้อง
มามามาเข้ามามามาถวายหลวงพี่ก่อนถวายหลวงพี่เลย มาสาธุโอ้ได้ตะกร้าแล้วแสดงว่าไปจัดการมาเรียบร้อยแล้วไข่ปลา
โอ้ยได้ไปได้เป็นตะกร้าเลยครับพี่น้อง
ไข่ปลาพาโชคสาธุสาธุ
ไปตัวของเจ้าตีนี่แต่มาเอาหลายแท้
ขอ
ใส่ละเขาว่าเขาว่ารางวัลไง
อนุโมทนา กับท่านผู้ช่วยสายสิทธิ์
เยอะ
วรรณา
ว่ามันซุ้มกับองค์แดง
คุณกิรนาสังขาวพร้อมบุตรธิดา
รางวัลไง
ร่วมสมทบทุนในกองทุนบุญกฐินสามร้อยใช่ป่ะโยม
โอ้ยของรางวัลหลายนะพี่น้องครับของรางวัลหลายกว่าแปดแสนครับ
สามร้อยบาท สี่ร้อยบาทขอโทษ
เชิญทางนี้เด้อค่ะผู้ใด
สี่ร้อยบาท
แปดตู้เย็นครับ
ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญเด้อค่ะ
คุณท่านผู้ช่วยสายสิทธิ์
ขอเชิญที่เต็นท์ประลำพิธีนะคะ
วรรณาและคุณกิรนาสังขาวพร้อมบุตรธิดา
ตักไข่ปลาพาโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ร่วมสมทบทุนในกองทุนกฐินสี่ร้อยบาท
ของรางวัลหลายพี่น้องครับ คือบอกโก้เลย หมดแล้วว่าสิตะ ว่าติดลิขสิทธิ์บ่เนาะพี่น้องเนาะ หมอลำเหมือนเนาะ เราตักไข่ปลา ครับไว้สิโซสีมันพี่น้อง เป็นรางวัลใหญ่ติรางวัลใหญ่ติ
อ่า น้องคน อันนี้รางวัลใหญ่เราจะลงนะฮะทุกคนเป็นสักขีพยานตื่นก่อนอันแรกอะไร
อะไรออกเองพ่อพ่อชิตาอะไรออก
ใหญ่ติเดี๋ยวนี้
อันนี้เราจะเอาลงครับ
เออ
ลำ
เอาเอารางวัลใหญ่ลงอีกแล้วเหรอ
ลำโพงรถสปอร์ต
ลำโพงรถสปอร์ตเอาเอาใส่กัน
ไหนล่ะ
อ๋อลำโพง
อันนี้เป็นสักขีพยานนะฮะ
โอ้โห
พยานพยาน
เอาพยาน
เจ้าจำท่านไหน
อยู่นี่นะ
ลำโพงรถสปอร์ตอีกนะครับ
ลำโพงอีกรถสปอร์ต
ใส่ ใส่ล่ะมาเอามาเบิ่งนี่เป็นผู้จังไหนล่ะ
รางวัลอันเดียวกัน
เป็นจังไหนเอามาให้เบิ่งได้ปัง
ใหญ่มากถ้าเป็นรถนะฮะ
ลำโพงรถสปอร์ตเหมือนกัน
เอาสามรางวัล
โอ้สามรางวัลเลยพี่น้อง
เอามาโชว์รางวัลมาโชว์กัน
ถ้าว่าสิยัดลงได้นี่ครับนี่ ยัดลงได้ยัดลงสีไหนบอกเลยนะโอ้ย
ผมอยากจะบอกว่าลำโพงรถสปอร์ตของเรานะครับ
อย่ามาถอด
มูลค่านะครับ
โอ้ยเดี๋ยวซื้อ
มากกว่าสามพัน เลยนะครับ พ่อพ่อแม่แม่คนไหนนะครับที่ยังจกไม่ถึงห้าร้อยนะครับผม
โอ้ เดี๋ยว สีชมพูสีชมพู
ควักกระเป๋าเลยนะครับ
อยู่ซื้อนี่ละสีชมพู
ลงแล้วตู้เย็นบ่ใส่เถอะ
อยู่ซื้อนี่อยู่ซื้อนี่ <laughs> จำหมองมันได้อยู่แถวนี่ละ
ตู้เย็นออกก่อนมันก็เทเท่านั้นเลย ตู้เย็นต้องออกเย็นๆสมชื่อนะฮะ
อยู่แถวนี่ละอันว่าหัน
ใครครบห้าร้อยแล้วนะรอที่รถตู้เลยนะครับสำหรับพ่อฮักแม่ฮักนะฮะถ้ายังไม่ครบก็เอาให้ครบนะครับ
เอาพี่น้อง บรรยากาศครับ บรรยากาศข้างนี้ครับ
คุณพ่อต้อย
เดี๋ยวครับลงท่าน
คุณแม่ฝิ่นวงละครพร้อมครอบครัว ร่วมอนุโมทนาทำบุญห้าร้อยบาท ก็ขออนุโมทนากับคุณพ่อต้อยคุณแม่ฝิ่นวงละครพร้อมครอบครัวร่วมสมทบทุนในกองทุนบุญกฐินห้าร้อยบาทสา
ขอจากอันนี้ ครับ เส้นเล็ก ไม่กินก๋วยเตี๋ยวกันพี่น้อง
ธุออกพร้อมหมอนหมอนอีกหนึ่งใบสา
เตี๋ยวโรงครัวครับ
ธุ
เตี๋ยวโรงครัว สุดยอดพี่น้อง อันนี้คือหมกหยังครับนี่ โอ้ยมีหอดหมกหน่อไม้บ่จังบ่บัด บรรยากาศในงานพี่น้องมาเด้อมีโรงครัวมีก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับกินก๋วยเตี๋ยวก่อนสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน